Spreekvaardigheid Oefening één ชุดฝึกหัดพูดนะครับ ชุดฝึกหนึ่งนะครับ โอเคครับ Wat is je naam? Wat is je naam? คำตอบคือ Mijn naam is Ohm van der Vlies. Mijn naam is หลังจากนั้นก็บอกชื่อและนามสกุลตนเองนะครับ In welke stad woon je? In welke stad woon je? คำตอบคือ Ik woon in Amsterdam. Ik woon in Amsterdam. ฉันอาศัยอยู่ในอัมสเตอร์ดัม ก็ถามว่าคุณอาศัยอยู่ในจังหวัดอะไรนะครับ ก็ Ik woon in Amsterdam. ฉันอาศัยอยู่ในจังหวัดอัมสเตอร์ดัมอ่าถ้าเราอยู่จังหวัดอื่นเราก็บอกเขาได้นะครับ สมมติว่าอยู่รอตเตอร์ดัมก็ Ik woon in Rotterdam นะครับคำถามต่อไป Wat is je adres? Wat is je adres? คำตอบคืออ่าเขาถามอะไรครับ Wat is je adres? อะไรคือที่อยู่ของเธอนะครับ ตัวอย่างของคำตอบคือ Mijn adres is Stationsstraat vijf. Mijn adres is Stationsstraat vijf. ที่อยู่ของฉันคืออ่า Stationsstraat ชื่อชื่อชื่อถนนนะครับ five คือเบอร์ห้านะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็ฝึกท่องไปเลยนะครับ สมมุติว่าแฟนเราอยู่ชื่อถนนอะไรก็เบอร์บ้านนะครับต่อไปครับ Wat is je postcode? Wat is je postcode? โอเคครับ Wat is je postcode? อะไรคือรหัสไปรษณีย์ของคุณนะครับ ตัวอย่างของคำตอบคือ Mijn postcode is นะ postcode ต้องเขียนพิมพ์ติดกันเหมือนนี้นะครับ อันนี้มันพลาดไปนิดนึงนะครับ รหัสไปรษณีย์ของฉันคือ vierentwintig nul zes K L นะครับ ถ้าเราเห็น สองพันสี่ร้อยหก แบบนี้นะครับเขาจะท่อง ยี่สิบสี่ หก ยี่สิบสี่ ศูนย์ หก K L นะครับ โอเคครับ ดูรหัสไปรษณีย์ของแฟนเราด้วยนะถ้าสมมติว่าเป็นสามตัวเหมือนกัน สมมติว่าเป็น เก้าสามหนึ่งสอง ก็ เก้าสาม ก็เป็น เก้าสิบสาม ก็ drieënnegentig ตัวอย่างนะครับ แล้วก็สิบสามก็ dertien นะครับก็ K L นะครับ ครับ Waar ben je geboren? Waar ben je geboren? คำตอบคือ Waar ben je geboren? เธอเกิดจากที่ไหนนะครับ Ik ben in Thailand geboren. Ik ben in Thailand geboren. ฉันเกิดในประเทศไทยนะครับ Hoe oud ben je? Hoe oud ben je? ครับ Hoe oud ben je? เธออายุกี่ปีแล้วนะครับ คำตอบก็คือ Ik ben veertig jaar. ฉันอายุสี่สิบปีนะครับ ตัวเลขนี้เปลี่ยนได้นะครับใครอายุยี่สิบสองก็ Ik ben tweeëntwintig jaar นะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ Woon je in een koophuis of een huurhuis? Woon je in een koophuis of een huurhuis? โอเคครับ Woon je in een koophuis? เธออาศัยอยู่ในบ้านซื้อ of een huurhuis หรือบ้านเช่านะครับ อ่า อันนี้ผมก็เอาคำตอบ คำว่าบ้านซื้อนะครับ Ik woon in een koophuis. ฉันอาศัยอยู่บ้าน ส่วนตัวบ้านซื้อเองนะครับ แต่ใครอาศัยอยู่บ้านเช่าก็ต้องเปลี่ยนเป็นนี้นะครับก็ Ik woon in een huurhuis นะครับ Hoeveel kamers heeft je woning? Hoeveel kamers heeft je woning?
นะครับ Hoeveel kamers heeft je woning? ที่อยู่อาศัยของคุณมีกี่ห้องนะครับ คำตอบก็คือ Mijn woning heeft vijf kamers. Mijn woning heeft vijf kamers. ที่อยู่อาศัยของฉันมีห้าห้องนะครับ โอเคนะครับ ใครมีหกห้องเจ็ดห้องก็เปลี่ยนตัวเลขนะครับ สมมติว่าที่อยู่อาศัยของฉันมีหกห้องก็ Mijn woning heeft uh, zes kamers นะครับ ครับ อันนี้เขาถามถึงห้องนะครับ คือว่าหนึ่งห้องนอนห้องรับแขก ห้องอาบน้ำก็สามห้องแล้วใช่ไหมโอเคนะครับ ห้องครัวด้วยก็สี่แล้ว โอเคครับข้อต่อไปครับ Met hoeveel mensen woon je in huis? Met hoeveel mensen woon je in huis? Met hoeveel mensen กับผู้คนจำนวนกี่คน Woon je in huis ที่คุณอาศัยอยู่ในบ้านความหมายคือคุณอาศัยอยู่ในบ้าน กับผู้คนจำนวนกี่คนนะครับ คำตอบคือ Ik woon met mijn man. ฉันอาศัยกับสามีของฉัน หรือว่าใครมีสามีแล้วก็มีลูกสองคนก็ Ik woon met mijn man en twee kinderen นะครับ ต่อไป Wie huren dit huis? Wie huren dit huis? Wie huren dit huis? ใครเช่าบ้านหลังนี้นะครับ ตัวอย่างของคำตอบคือ Kees en zijn vrouw huren dit huis. Kees และเมียเขาเช่าบ้านหลังนี้นะครับ Wanneer begint de les? Wanneer begint de les? Wanneer begint de les? เมื่อไหร่การเรียนจะเริ่มต้นนะครับ คำตอบคือ De les begint op maandag veertien maart. De les begint maan De les begint op maandag veertien maart. การเรียนมันจะเริ่มต้นวันจันทร์วันที่สิบสี่เดือนมาร์คเดือนที่สามนะครับ ครับ Hoe laat begint de les? Hoe laat begint de les?
Hoe laat begint de les? Hoe laat แปลว่ากี่โมง Begint คือเริ่มต้น De les คือการเรียนนะครับ ก็คือการเรียนเริ่มต้นกี่โมงนะครับ Hoe laat begint de les? De les begint om negen uur. อ่าแก้ไขคำว่า begint ให้หน่อยนะ อันนี้ตัว n หายไปนะครับ De les begint om negen uur. การเรียนเริ่มต้น เก้านาฬิกานะครับ เห็นตัว n ไหมครับ ตัว n หายนะครับ begint อันนี้พิมพ์ผิดนะครับครับถ้าใครเริ่มเเรียน สิบเอ็ดนาฬิกาก็ De les begint om elf uur นะครับ Waar ligt het potlood? Waar ligt het potlood? Waar ligt het potlood? ดินสอวางไว้อยู่ที่ไหนนะครับ Het potlood ligt op de tafel. Het potlood ligt op de tafel. ดินสอวางไว้อยู่บนโต๊ะโอเคครับสมมติว่าดินสอวางไว้อยู่บนหนังสือก็ Het potlood ligt op het boek นะครับ Wie staat voor de klas? Wie staat voor de klas? Wie staat voor de klas? ใครยืนอยู่หน้าห้องเรียนนะครับ De leraar staat voor de klas. De leraar staat voor de klas. อาจารย์ยืนอยู่หน้าห้องเรียนนะครับ Wat legt de leraar op het boek? Wat legt de leraar op het boek? Wat legt de leraar op het boek? อาจารย์วางอะไรไว้บนหนังสือนะครับ De leraar, de leraar legt een pen op het boek. De leraar, de leraar legt een pen op het boek. อาจารย์วางปากกาบนหนังสือนะครับ Hoe laat stopt de les? Hoe laat stopt de les?
Hoe laat stopt de les? การเรียนหยุดกี่โมงนะครับ De les stopt om twaalf uur. De les stopt om twaalf uur. การเรียนหยุดช่วง สิบสองนาฬิกานะครับ อ่าสมมุติว่าการเรียนของเราหยุดสี่โมงก็ De les stopt om vier uur นะครับ Hoe heet uw moeder? Hoe heet uw moeder? Hoe heet uw moeder? แม่ของคุณชื่ออะไร Mijn moeder heet Natia. อันนี้ผมสมมติชื่อเฉยๆนะครับ Mijn moeder heet แม่ของฉันชื่อ Natia อ่าเราก็เอ่ยชื่อแม่เรานะครับ Wat leert u op school? Wat leert u op school? Wat leert u op school? คุณเรียนอะไรที่โรงเรียน Ik leer Nederlands op school. Ik leer Nederlands op school. ฉันเรียนภาษาดัตช์ที่โรงเรียน Waar slaapt u meestal? Waar slaapt u meestal? Waar slaapt u meestal? ส่วนมากคุณนอนที่ไหนนะครับ Ik slaap meestal thuis in mijn eigen kamer. Ik slaap meestal thuis in mijn eigen kamer. ส่วนมากฉันนอนที่บ้านในห้องนอนในห้องของฉันเองนะครับ ถ้าเราตอบแค่ Ik slaap meestal thuis แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ ส่วนมากฉันนอนที่บ้านนะครับ อันนี้ Ik slaap meestal thuis in mijn eigen kamer. ส่วนมากฉันนอนที่บ้านในห้องของฉันเองนะครับ Wie loopt op de straat? Wie loopt op de straat?
Wie loopt op de straat? ใครเดินบนถนน De buurman loopt op de straat. De buurman loopt op de straat. ผู้ชายข้างบ้านเดินบนถนนนะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นผู้หญิงข้างบ้านก็ De buurvrouw loopt op de straat. เอ่ยชื่อก็ได้นะครับ สมมติว่า Kees loopt op de straat นะครับ Waar wonen uw ouders? Waar wonen uw ouders? พ่อแม่ของคุณอาศัยอยู่ที่ไหน Waar wonen uw ouders? ครับ Mijn ouders wonen in Thailand. Mijn ouders wonen in Thailand. พ่อแม่ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับ เอ่ยเป็นจังหวัดก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าอยู่ในอยู่เอ่อ Mijn ouders wonen in Rotterdam นะครับ พ่อแม่ฉันอาศัยอยู่ในจังหวัดรอตเตอร์ดัมนะครับ แต่ถ้าเป็นอำเภอหรือจังหวัดในประเทศไทยอย่าดีกว่าเพราะชาวรัฐเขาไม่รู้นะครับ Met wie spreekt de leraar? Met wie spreekt de leraar? Met wie กับใคร Spreekt คือพูดคุย De leraar คืออาจารย์ ก็อาจารย์เขาพูดกับใครนะครับ Met wie spreekt de leraar? อาจารย์พูดกับใคร De leraar spreekt met een leerling. De leraar spreekt met een leerling. อาจารย์พูดกับนักเรียนนะครับ อันนี้นักเรียนหนึ่งคนนะครับ แต่ถ้า de leraar spreekt met de leerlingen อันนี้จะแปลว่าอาจารย์พูดคุยกับพวกนักเรียนนะครับ Waar koopt u dit boek? Waar koopt u dit boek? Waar koopt u dit boek? หนังสือเล่มนี้คุณซื้อจากที่ไหนนะครับ Ik koop dit boek in de winkel. Ik koop dit boek in de winkel. หนังสือเล่มนี้ฉันซื้อในร้านนะครับ โอเคครับ ชุดนี้ก็จบแล้วนะครับ กดชุดต่อไปเลยครับ